วันนี้ก็มีตัวอย่างงานเจาะลูกโบว์ลิ่งนะครับ อันนี้ก็เตรียมจะเจาะนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกใหม่ที่เพื่อนๆซื้อมาจะมาให้น้าจบเจาะให้นะครับ ก็ ก็ซื้อมาได้นะครับ ก็ซื้อแล้วก็นัดกันนะครับ นัดวันเวลากันนะครับ ว่าจะเอาเข้ามาให้น้าจบเจาะ วันไหนกี่โมงอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ก็น้าจบก็ยินดีนะครับ แล้วก็ยินดีจะออกแบบแล้วก็เจาะให้นะครับ อย่าง ในลูกนี้ก็จะเป็นลูกแบบสองจุดนะครับ เราสังเกตว่าก็จะมีอันนี้เป็นพิมพ์นะครับ อันนี้ก็เป็น ซี จี ก็อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบสองจุดนะครับ ถ้าเป็นสามจุดมันก็จะมีอีกอีกเม็ดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ วิธีการเลือกนะครับน้าจบก็เคยไอเดียไปว่าให้เราเลือกสองจุดเนี้ยถ้าเป็นสองจุดนะครับ ก็ให้อยู่ในโซนสักสามนิ้วหรือสามนิ้วครึ่งนะครับ ถ้าได้สามนิ้วครึ่งนี้ก็ถือว่ามันจะดีมากนะครับ เพราะว่ามันจะเจาะได้ทุกแบบนะครับ เพราะว่า ปัญหาก็คือว่าเหมือนเหมือนเราเจาะนะครับไอตัวตัวจุดที่สองเนี่ยมันจะอยู่ตรงประมาณ กึ่งกลางของไอตัวรูจับของนิ้วกลางนิ้วนางนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า เรา เราได้อันนี้มาสั้นนะครับ เวลาเราเจาะเนี่ยรูมันก็จะมามาโดนมาโดนในตรงเนี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในในรุ่น รุ่นเนี้ยเขาแก้ปัญหามาให้เราแล้วนะครับ ก็ สังเกตว่ามันไม่มี หมุดที่เป็นพลาสติกแล้วนะครับ เขาเป็นรอยแกะสลักนะครับ เดี๋ยวเราจบหมุนให้ดูนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวหมุดพลาสติกเนี่ย เขาเอามาไว้ข้างล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ อ่ะมาอยู่นี่นะครับ นี่เนี่ย หมุดพลาสติกอยู่นี่นะครับอ่ะแหมเกือบหาไม่เจอนะครับ อ่ะเขาจะย้ายหมุดพลาสติกเนี่ยมาไว้ตรงข้ามนะครับอย่างนี้นะครับ ปุ๊บว่างเลยนะครับ ถ่ายมือเดียวนะครับอ่ะหมุดพลาสติกที่เดิมเนี่ย เดิมมันจะต้องอยู่ตรงนี้นะครับ ของยี่ห้ออื่นเนี่ยเขา ของยี่ห้ออื่นเนี่ยหมุดพลาสติกอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการเมื่อเขาผลิตลูกเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเจาะเอาสว่านอ่า เบอร์เล็กนะครับ แล้วก็เจาะแล้วก็หยอดหยอดอ่าพลาสติกลงไปนะครับ ตรงนี้นี้เมื่อเราไปเจาะใกล้เนี่ย มันทำให้มันแตกมันแตกมาจากรอยต่อนะครับ แล้วมันก็ทำให้แตกแล้วมันก็วิ่งแตกแตกออกไปทั้งลูกเลยนะครับ ทีนี้ ประเด็นก็คือว่าเราเนี่ยไม่อยากให้เอ่อมัน มันไปใกล้นะครับ ถ้าเราได้มาสั้นเนี่ยเวลาเจาะแล้วมันจะใกล้นะครับ เพราะว่าปกติแล้ว ในกลุ่มของผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะเจาะเอาพินไว้บนเป็นหลักนะครับ ทีนี้ เอ่อเวลาเราเจาะเนี่ย มันมาใกล้นะครับ ถามว่าเอาแล้วที่ว่างๆเยอะแยะทำไมไม่ย้ายไปเจาะที่อื่นนะครับ ย้ายได้นะครับ แต่การทำงานของลูกมันขึ้นอยู่กับสองจุดนี้นะครับ ถ้าเราย้ายไปเจาะที่อื่น ลูกมันก็ทำงานเปลี่ยนไป มันอาจจะเปลี่ยนไปในมุมที่เรา ในการทำงานที่มันไม่ได้ตอบโจทย์ในการเล่นของเรานะครับ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะย้ายที่ไปไม่ได้นะครับ เพราะว่า ย้ายไปการทำงานมันก็ไม่เหมาะไม่ไม่ อ่าเขาเรียกอะไรไม่ไม่ลงตัวกับเราอ่ะมันคือมัน มันไม่ ไม่สัมพันธ์กับการเล่นของเรานะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปเจาะใกล้เพราะใกล้เนี่ยบางครั้งมันก็แตกแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นของในค่ายบันสวิกเนี่ยตอนนี้เขาก็ย้าย ย้ายตัวหมุดพลาสติกเนี่ยไปไว้ข้างล่างแล้วเขาก็มาแกะสลักแทนทีนี้ถ้าเกิดเราเจาะไปโดนหรือไปใกล้เนี่ยมันก็ไม่แตกนะครับอันนี้ก็ก็เป็นข้อยกเว้นอย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดเราหามาได้ สั้นกว่าสามนิ้วเนี่ยก็ก็สำหรับ ค่ายนี้ก็อาจจะไม่ได้มีปัญหานะครับก็จะมีอาจจะเป็นในเรื่องของข้อมูลเทคนิคอื่นๆในเรื่องของพินสั้นพินยาวนะครับคุณสมบัติของการทำงานแบบพินสั้นพินยาว ในรายละเอียดก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่า ใน ทางที่ น้าจบอยากได้นะครับก็คืออยู่ในโซนสามนิ้วสามนิ้วครึ่งเนี่ยน้าจบคิดว่ามันลงตัวในการเจาะนะครับในเรื่องของความสมดุลเนี่ยความเสถียรเนี่ย จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับน้าจบก็ชอบอยู่ในโซนสามนิ้วสามนิ้วครึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมาอธิบาย ในส่วนนี้นะครับแล้วสำหรับ ถ้าเป็นสามจุดนะครับน้าจบก็อยากจะให้มันอยู่ตรงกันในแนวเดียวกันนะครับ ไม่ไม่โยเยไปไปทางใดทางหนึ่งนะครับผมว่าเราเราเทียบมาเป็นแนวตั้งอย่างเงี้ยนะครับให้มันอยู่แนวเดียวกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันมันเยื้องนะครับสมมติว่า อีกอีกจุดนี้อยู่นี่จุดนี้ สมมติว่าเม็ดที่สามอยู่นี่เรามานี่ เพื่อนๆสังเกตนะครับว่าจุดนี้มันมันไปทางขวาเยอะนะครับ เราเจาะตรงนี้ ไอ้ตัวจุดที่สองเนี่ยมันแทบจะไปอยู่ตรง พี เอ พี แล้วนะครับคือมันมันก็จะหน่วงมากมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อมันก็ไม่ work อีกนะครับก็น้าจบก็เลย บอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่ซื้อแบบสามจุดเนี่ยก็อยากจะให้มัน ให้มันอยู่ตรงกันเป็นแนวตั้งทั้งสามจุดนะครับที่น้าจบเคยโพสต์ไปเมื่อเมื่อโพสต์ก่อนๆนะครับ ก็มีหลายท่านก็ถามนะครับน้าจบก็ยังไม่มีเวลามาทำคลิปอธิบายนะครับก็เหมารวมมาในคลิปนี้ก่อนนะครับเผื่อเพื่อนๆเข้ามาดูนะครับก็จะได้ ไขข้อสงสัยนะครับว่าทำไมต้องหาถ้าเป็นสามจุดทำไมต้องหาให้มันตรงกันนะครับเพราะว่าถ้ามันเยื้องไปทางใดทางหนึ่งเนี่ยมันก็จะเหมาะกับการสมมติว่ามันเยื้องมาทางนี้นะครับมันก็อาจจะเจาะ ถนัด บังคับไปเจาะ สำหรับมือซ้ายนะครับหรือว่าไป เขาเรียกอะไรว่าเหมือน เหมือนกับว่าไปสอดคล้องกับการโยนมือซ้ายมากกว่านะครับไปไปสนับสนุน ทางมือซ้ายว่าเจาะมือขวามันก็อาจจะไม่ work หรืออะไรประมาณอย่างนี้นะครับหรือว่าถ้ามันเยื้องมาทางนี้ในการเจาะมือซ้ายมันก็อาจจะไม่ไม่ ไม่ work อะไรประมาณอย่างนี้นะครับถ้ามันอยู่ในตรงกันเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลแล้วมือซ้ายมือขวาเราก็เจาะได้นะครับ ก็ก็ข้อจำกัดต่างๆมันก็จะไม่มีนะครับคือไม่ใช่มันมันเยื้องแล้วมันเจาะไม่ได้นะครับแต่มันมันมันเจาะได้แต่ว่ามันจะมีข้อจำกัดนะครับอะไรบางอย่างนะครับก็ไหนๆเราจะเสียตังค์ซื้อแล้วนะครับ <laughs> ก็หาที่มันตรงๆดีกว่านะครับก็ก็ก็คิดแบบนั้นนะครับหรือว่าอ่าอย่างอย่างเรื่องสามสามนิ้วสามนิ้วครึ่งอะไรเงี้ยถามว่าไม่สามนิ้วครึ่งได้ไหมเราเราเสียตังค์ซื้อแล้วครับเราเราก็เอาที่มัน สเปคมันเราคิดว่ามันโอเคดีกว่านะครับก็ก็ก็ในมุมของน้าจบก็จะคิดแบบนี้นะครับก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนที่จะหาซื้อเลือกซื้อลูกโบว์ลิ่งมาให้น้าจบเจาะนะครับวิธีการเลือกก็ประมาณนี้นะครับก็ อ่ะเดี๋ยวน้าจบก็ขอตัวไปเจาะลูกนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็ร้านน้าจบก็อยู่อ่าเมเจอร์รังสิตนะครับชั้นสองนะครับก็เดินตรงเข้ามานะครับก็นะเนี่ยประมาณนี้นะครับถ่ายให้ดูเนี่ยก็ร้านน้าจบก็อยู่นี่นะครับ ก็นำมาให้น้าจบเจาะได้นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องเจาะของน้าจบนะครับก็เป็นเครื่องเจาะแนวนอนนะครับก็เป็นเครื่องเจาะลูกโบว์ลิ่งแบบเฉพาะทางนะครับก็ อ่าน้าจบก็มีการ modify หลายอย่างนะครับให้ทำงานได้ตอบโจทย์ในการที่จะทำงานอย่างละเอียดได้นะครับก็อ่าอันนี้ก็เป็น อ่าเครื่องเฉพาะทางของน้าจบเลยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวน้าจบขอตัวไป อ่าออกแบบนะครับแล้วก็เจาะลูกนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ